สวนรอคันหลังเดี๋ยวคันนี้ไปแล้วมาหลังสวนน่ะ ธนบุรีศาลายานครปฐมไปเลยคันนี้ ไปหลังสวนเดี๋ยวมารีคันนี้หน้าเนี่ย
ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong มีความประสงค์จะลงที่สถานี Banpong ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่ 1ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่ 252 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ประจวบคีรีขันธ์ปลายทางสถานี ธนบุรีครับ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมทางหนองปลาดุกคลองบางคลานคุ้งมะเดื่อนครปฐมเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ